อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องผีหัวขาดที่วัดป่า เรื่องมันมีอยู่ว่า คืนวันนั้น เอ็มกับเมย์ต้องไปวัดป่าแห่งหนึ่งในยโสธร เพราะพ่อของเอ็มลืมเอายารักษาโรคไป พวกเขาตัดสินใจเดินไปส่งยากลางดึก ซึ่งปกติแล้วไม่มีใครเข้าไปที่วัดป่าช่วงเวลานี้เลย บรรยากาศรอบๆเงียบมาก แต่ระหว่างที่เดินไป เอ็มเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินตามหลังพวกเขาอยู่ ขณะที่พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นไม้อยู่ดีๆ ก็สั่นแรงมาก กิ่งไม้ไหวยวบเหมือนมีคนอยู่ข้างบน แต่พอใช้ไฟฉายส่องขึ้นไป กลับไม่มีอะไรเลย ไม่มีลม ไม่มีนก มีเพียงเงาดำๆแวบหายไป เมย์เริ่มกลัวสุดขีด แต่เอ็มพยายามตั้งสติแล้วบอกให้รีบเดินต่อ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหน้าวัด แต่แล้ว พวกเขาเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงประตูเข้า ร่างสูง เสื้อเปื้อนเลือด แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีหัว มันเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เอ็มกับเมย์ช็อกจนขยับไม่ได้ เสียงฝีเท้าของมันดังหนักและช้าจนเหมือนจะยืนอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่พอดีพ่อของเอ็มเปิดประตูกุฏิออกมา ทุกอย่างเงียบลงและร่างนั้นก็หายไปในความมืด ตำนานผีหัวขาดของวัดป่า ชาวบ้านเล่าว่า ในอดีตมีชายคนหนึ่งเป็นคนดูแลวัด แต่เขาโกงเงินบริจาคไปเยอะมาก แล้ววันหนึ่ง รถของเขาคว่ำและเขาถูกตัดหัวเสียชีวิตในทันที ตั้งแต่นั้นมาดวงวิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ที่วัด คอยหลอกคนที่เข้ามากลางดึก คำถามชวนคิด ถ้าเป็นคุณต้องเดินเข้าป่ากลางคืนแบบเอ็มกับเมย์คุณจะกล้าไปไหม ถ้าเจอบางสิ่งยืนอยู่หน้าวัด คุณจะทำยังไง ระวังให้ดี เพราะบางทีอาจมีใครกำลังมองคุณอยู่จากที่มืดมืด